โอเคก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมตอนนี้เราอยู่ในเกม Let It Flow นะครับผม หน้าเมนูเกมก็น่าเล่นนะครับ คือมันเป็นเกมแนวแบบ แนว แนวเชี่ยเหรอวะ แค่เห็นหน้าเมนูก็ปวดขี้นะครับมันเป็นเกมฟรีใน Steam นะครับผมเผอิญผมปัดปัดไปปัดปัดมาก็ ไปเจอเกมนี้เข้านะครับผมแล้วก็มันก็สะดุดตาพอสมควรเลยนะครับผมโอเค เราลองเล่นกันเลยครับผมก็ในส่วนของเกมนี้นะครับผมก็มันสามารถเล่นแบบออนไลน์ได้ด้วยนะครับผม <laughs> มีแบบออนไลน์ด้วยนะฮะสามารถพบปะผู้คนได้นะครับผมนี่ มีคนเล่นจริงๆด้วยวะมีคนเล่นอยู่ด้วยครับผมนี่ แต่ว่าเราจะไปลองเล่นแบบคนเดียวก่อนนะครับผมเช็คเช็คเรตติ้งก่อนนะ <laughs> ดู map ดิ ดู map ดิครับ มีแต่ขี้ Fail Guy นะครับผม Fail Guy สองนะครับผมไม่ใช่ Fall Guy นะครับผมจะเป็น Fail Guy ครับ Fail Guy สอง Strike Back ครับผมโอเคมาลองเริ่มด่านแรก มาลองเล่นด่านด่านแรกกันเลยครับผม อ่าเข้ามาในเกมแล้ว คือเกมนี้มันมีเสียงนะครับผมเดี๋ยว เปิดได้ไหม เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดเสียงก่อนนะครับผมคือ เกมเชี่ยนี่มันมันปรับเสียงมันปิดเสียงเพลงไม่ได้ครับผม นี่ครับผมเสียงเกมก็จะประมาณนี้นะฮะ
Uh.
ข้างหน้านี่มัน น่าท้าทายซะเหลือเกินมีกองขี้มีกองขี้เป็นอุปสรรคฮะเดี๋ยวผมจะให้ดูครับตอนกระโดด ไอ้เชี่ยโอ้โอ้บินไปแล้วเอ้ยเอ้ยรอดรอดรอดเฉยรอดเฉยอุ้ย ขี้ขี้ เสียงกระโดดแม่งเป็นเสียงตดโอ้ดังแปรกดังแปรกขี้ติด ขี้ติดเท้า ขี้ติดเท้ากูโอ้เหยียบขี้แล้วโอ้ขี้ติดเท้าอีกแล้วใครใครที่ดู ใครที่กินข้าวอยู่ก็นะครับ ปิดซะนะครับผม เออโอ้ยเหี้ยตอนตกไปเสียงส้วม ข้างล่างมันเป็นส้วมอะเหมือน Fall Guys เลยครับผมนี่ โดดโดดหลบขี้โดดหลบขี้เอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ยฮึบ เอ้ยโอ้โหอะไรวะเนี่ยโอ้ยเด้งกลับอ่าตกส้วมอ่า เอ้า เฮ้ยกลายเป็นข้าวโพดกลายเป็นข้าวโพดเฉย โอ้ยโอ้ยโดนขี้โอ้ยโดนขี้โอ้ยโดนขี้โอ้ตกส้วมอีกแล้วอ่ะ
What the fuck?
นี่กูเล่นเกมอะไรอยู่เนี่ยโอ้โอ้โอลาฟโอลาฟเหรอ โอ้ โอลาฟมึงมาอยู่ในเกมอย่างนี้ได้ยังไงวะไม่ชอบหิมะแต่ชอบขี้อ่ะ
A few moments later.
อึ๊บอ้าวโหง่ายง่ายเกิน นี่ครับผม เฮ้ยผมเพิ่งสังเกตนะข้างล่างมันมีให้กด skill ด้วยครับผม Q กับ E นะ E เฮ้ยอะไรอ่ะอุ้ย เอ้า แย่ โอ้ยดูดิ โอ้ โอ้ยอ๋อเหมือนเป็น jump pad เหรอแป้นกระโดดอะไรเงี้ย เกมแม่งทุเรศทุลังมากอะฮึบฮึบหลบขี้หลบขี้ ฮึบอืมตดนิดหน่อยเอ้ยอะไรรอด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 อยู่รอดอยู่รอดอยู่ ตั้งใจตั้งใจตั้งใจโอเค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 รอดอยู่รอดอยู่ มา แล้วไอ้ตัวคิวมันทำอะไรได้วะ เฮ้ย โอ้ หมดไส้หมดไส้หมดพุง ปล่อยออกมาหมดแล้วครับ เชี่ยตดไฟ โว้สุดยอด ฮึบ ไปแล้วฮึบ ฮึบกระโดดตึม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  พุด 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 โอ้เหี้ยเกม เกมทำลายประสาทชัดๆนี่จะผ่านแล้วครับเฮ้ยโดนโดนโดนไม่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 โดนโอเครอด เฮ้ยผ่านแล้วเออ เฮ้ยง่ายจังวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวประมาทไม่ได้ประมาทไม่ได้ หลบกองขี้โอ้ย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 เชี่ยบินมาแล้วเออโบยบินโบยบิน ตกไหม ไม่ตกเออ ตกซ่วม
Five hours later.
ไปเลย ดากขาดแล้วมั้ง โอ้โหรูตูดแหว่งหมดแล้วมั้ง ตดขนาดนี้ ก็สำหรับใครที่ไม่มีงบซื้อ Fall Guys นะครับผม เกมนี้อาจจะตอบโจทย์ท่านผู้ชมนะครับ ถึงมันจะหน้าตาไม่เหมือนสักทีเดียว เอ้า โอบีอีกแล้วอุ้ยไกลด้วยไกลด้วยกูตก โอเคผมว่าพอแค่นี้ดีกว่าครับเล่นไปก็ปวดขี้ไปฮะ เดี๋ยวเรามาลองดูในโหมดออนไลน์กันบ้างดีกว่าครับผมเฮ้ย Deathmatch เดอ เป็นยังไงวะต้องลองสักหน่อยแล้ว โอ้โห ขี้ นี่มึงอยู่ในดงขี้กันเลยนะเนี่ยมึงทำยังไงวะ Deathmatch คือยังไงวะเฮ้ยเฮ้ย เอ้า ชิ้นนี้โอลาฟมาแล้วจ้า ดากสัน ดากสันกันเลยทีเดียว เออเอาดิโอ้โหแล้วแล้วเป้าแม่งอยู่ตรงนี้ กูยิงยังไงวะเนี่ยเอ้ยเอาตายเกมนี้จะดังไหมวะ เฮ้ยบาซากู้เฮ้ยผมเจอบาซากู้ บาซูก้าเออ ผมว่าผมว่าคีย์หลักคือบาซูก้าครับผมในการชนะแมตช์ครั้งนี้ เดี๋ยวรอแป๊บรอกูแป๊บรอกูแป๊บ ฮึบโอเค เอ้า อะไรวะ ไปเลยทาเคชิ เอาบาซูก้ามา เฮ้ยได้ละ พวกมึงชะตาขาดกันแล้ว นี่ไงระเบิดถ้ำขี้ ระเบิดระเบิดบ่อขี้ระเบิดบ่อขี้เออ โอเคครับผมสำหรับเกม Let It Flow ก็ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยว เล่นประมาณนี้พอแล้วครับผมว่าผมปวดขี้จริงนะครับผมเลยต้องไปขี้นะฮะก็สำหรับใครอยากเล่นเกมนี้นะครับผมก็ไป search ใน Steam ได้เลย ใครอยากเล่นวะมันต้องมีครับมันต้องมีสำหรับใครที่อยากเล่นเกมนี้นะฮะก็ไป search ใน Steam เลยนะครับผมนี่ฮะเกม Let It Flow นะครับผมโอเคสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ